สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอ้ำทัตโกนะครับ ก็วันนี้มาพบเจอกันนะครับ วันนี้ผมจะมาส่องนะครับสำหรับ พิมพ์ฐานกลางนะครับ หน้าฝรั่งนะครับ ก็จะมีทั้งโซนที่เป็น โซนคราบกรุนะครับ แล้วก็เป็นโซนผิวดำนะครับ แต่ก็จะมีนะครับจุดที่ให้มองนะครับ จุดที่เป็นคราบกรุนะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับนี่โซนที่ผิวเหลืองๆนะครับ พระนะครับวิธีดูนะครับ ดูทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะครับ ตามแนวของผมก็คือ 1 เลยนะครับ หุ่นนะครับ พิมพ์ทรงนะครับ ต้องเป็นพิมพ์ที่ นะครับ ถูกพิมพ์นะครับ ถูกขนาดนะครับ ถูกขนาดไอ้เรื่องขนาดเนี่ย เรื่องพิมพ์เนี่ยนะครับ ต้องมีของจริงไว้ดูนะครับ ยิ่งเรื่องขนาดเนี่ยนะครับ ยิ่งต้องมีของจริงไว้ดูเลยนะครับ พิมพ์เรียบร้อยใช่ไหมครับ พิมพ์ พวกขอบต่างๆนะครับ พวกตำหนิพิมพ์ต่างๆนะครับ อาจจะมีครบบ้างไม่ครบบ้าง แต่พิมพ์ทรงเนี่ยต้องถูกนะครับ เนื่องจากเป็นพระหล่อเนาะ อาจจะมีตำหนิที่ไม่เหมือนกันหรอกนะครับ แต่มันจะมีจุดตายอยู่แล้ว มีจุดตายนะครับ แต่ว่าบางจุดตายนะครับ เราก็บอกใครไม่ได้นะครับ พิมพ์ทรงนะครับ ต่อไปก็ดูผิวพรรณ ผิวพรรณนะครับ มันมีแบบไหนบ้างนะครับ ผิวที่เคยเห็นนะครับ เคยเห็นนะครับ อย่างที่ผมเนี่ย อย่างผมผ่านพระเยอะนะครับ ผมก็เคยเห็น ผิวมาทุกรูปแบบแล้วแหละนะครับ ตอนนี้ก็ผิวล้าง ผิวล้างเราก็ต้องดูให้เป็นนะ แต่อันนี้ไม่ได้ล้าง อันนี้ไม่ได้ล้าง นะครับ ดูให้เป็นนะ คือหนึ่งเลยผิวแล้วก็เนื้อนะครับ เนื้อโลหะ พระกุเนี้ยนะครับ เนื้อเนี่ยมีหลายโซนหลายแบบนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีแบบ แก่ทองสำริดอย่างเดียวนะครับ <coughs> บางองค์ก็มี <coughs> บางองค์ก็มีนาคนะครับ มีนาคนะครับ นี่เป็นนาคเป็นทอง นะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะตายโดยความเก่านะครับ ความแห้งของโลหะนะครับ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ ที่ไอนะครับ <coughs> ผิวพรรณนะครับ <coughs> นะครับ ผิวพรรณ ผิวพรรณเนี่ยนะครับ เรื่องคราบออกไซด์เนี่ย หรือว่าคราบขาวออกไซด์เนี่ยที่เป็นสัญลักษณ์ของกุพนมรอกเนี่ย ผมพูดไปบ่อยมากเลยนะครับว่า นะครับ หลายๆคนเขาก็ทำเลียนแบบนะครับ มองให้มันเป็นผนึกแบบนี้นะครับ ให้เป็นผนึกแบบนี้ ไม่ใช่ฝุ่นนะครับ มองให้เป็นผนึกแบบนี้นะครับ มันจะคือคราบออกไซด์ของจริงนะครับ ที่ นะครับ ตั้งแต่วันแรกๆนะครับ เนี่ย ผมเน้นย้ำเสมอว่า คราบออกไซด์แบบนี้ใครมีนะครับ มันจะดูง่ายแล้วมันจะแพงนะครับ ปิดประตูเก๊เลยนะครับ ปิดประตูเก๊เลยนะครับ เนี่ย นะครับ หรือว่าถ้าใครมีนะครับ อยากจะแบ่งปันก็ส่งมานะครับ เดี๋ยวผมรับเช่ามีราคาให้นะครับ <coughs> อ่ะ ต่อไปนะครับ จุดที่3นะครับ จุดที่3ที่ผมใช้สังเกตเลยนะครับ ก็เป็นนะครับร่องรอยของตะไบนะครับร่องรอยของตะไบนะครับ เราต้องจำขนาดร่องนะครับ วิธีแทงนะครับจำทั้งหมดเลยนะครับ ก็ อ่ะผมจะแกะองค์นี้ให้ดูองค์หนึ่งนะครับจำขนาดร่องนะครับ หรือว่า นี่นะครับ จดจำให้แม่นนะครับ วิธีแทงนะครับ ตะไบต้องเป็นธรรมชาตินะครับ ต้องคมๆนะครับ นี่ เรื่องตะไบเนี่ยนะครับ ต้องมองบ่อยๆนะครับ สมมุติถ้าวันหนึ่งเรามีของ เก๊อยู่เนี่ย เราได้ของเก๊ไปแล้วนะครับ พระแตกกุมานานแล้วเนาะนะครับ มีของเก๊ ปุ๊บนะครับ เราก็จะดูจดจำนะครับ ของเก๊เนี่ย ตลอดนะครับ จนทำให้เราเนี่ยหลงทางนะครับ นะครับ อ่ะ ผมจะเอาองค์เนี้ย อย่างองค์เนี้ย องค์เนี้ย เป็นพระที่ไม่ได้สวยมากนะครับ แต่ว่าเป็นพระผิวเดิม นะครับ หนึ่งเลยนะครับ ตัวเนี่ยต้องสูงใหญ่นะครับ น้ำหนักของพิมพ์ B เนี่ย ฐานกลางเนี่ยต้องเยอะนะครับ ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งอันนี้ให้ชมนะครับ นะครับ ต้องมี 15 เกือบ 16 ทั้งนั้นเลยนะครับ เห็นไหม 15.5 นะครับ อย่างอันนี้ 15.5 นะครับ 15.8 เห็นไหมครับ แต่ละองค์เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เนี่ย 16.2 อย่างเงี้ย องค์นี้ใหญ่บึกอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ย 16.5 เนี่ยนะครับ เนี่ย นะครับ พิมพ์ทรงต้องใหญ่นะครับ นี่ 15.2 เนี่ยเห็นไหม นะครับ ไม่มีต่ำกว่า 15 สักองค์เลยนะครับ นี่นะครับ 14 ก็ไม่มีนะครับ 14 ก็ นะครับ แทบไม่เคยเจอเลยนะครับ แทบไม่เคยเจอ แต่ถามว่ามีไหม มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ <coughs> ครับ ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ ดูนะครับ นะโลหะนะครับ มันจะมีความแห้งของ นะครับ ของผิวนะครับ อันนี้จะเป็นพระ ทั้งสองโซนรวมกันเลยนะครับ จะมีคราบออกไซด์ แล้วก็มันจะมีเหมือน คราบแห้งๆนะครับ คราบแห้งๆนะครับ พี่เห็นไหม ออกไซด์เนี่ยนะครับ จะเป็นสีขาวๆ อันนี้อาจจะดูเหมือน ไม่มีผนึกนะครับ ไม่มีรอยผนึก แต่มันจะเป็นเม็ดนะครับ เป็นเม็ดอยู่ด้านในนะครับ คล้ายๆกับพระโซนผิวเหลืองนะครับ พี่ดูนะนี่เห็นไหม จะมีความแห้งแล้วก็จะมี นี่พี่ดูตรงนี้นี่เห็นไหม นะครับถ้าส่องแล้วเนี่ยจะเห็นความนวลนะครับติดอยู่กับ โลหะเลยนะครับพวกคราบต่างๆเห็นไหม นี่เนื้อโลหะสนิมที่อยู่ล้อม โลหะบริเวณนั้น จะบ่งบอกว่าโลหะชนิดนั้นเป็นโลหะอะไร นะครับถ้าตรงนั้นออกแดงๆนะครับแดงๆเนี่ยตรงนั้นก็จะแก่ทางด้านทองนะครับตรงนี้เขียวๆก็จะแก่ทางด้าน ทองแดงนะครับนี่ ออกน้ำตาลดำๆนะครับนี่เห็นไหมครับ ไม่มีพระที่ดำปี นะครับสมมุติพระเนี่ยดำปีเลยเนี่ยนะครับโอ้โหเล่นยาก นะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้อย่างองค์เนี้ยดำ ผมจะให้พี่ๆดูนะพระดำไหมครับดำใช่ไหมครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆส่องเห็นไหมครับเนี่ยมันคือคราบต่างๆที่ทำให้ดำ นะครับแต่เนื้อจริงๆเห็นไหมมันจะมีความแดงนะครับ นี่เห็นไหมเนื้อบริเวณตรงเนี้ย นะครับเนี่ย พี่ๆดูผมบ่อยๆแล้วพี่ๆพิจารณาเลย นะครับและพี่ๆไม่ต้องส่งมาเช็คนะครับไม่ต้องส่งมาเช็คนะครับ ส่งมาแค่ส่งมาขายนะครับส่วนผมจะเช่าไม่เช่านี่อีกเรื่องนึง นะครับขออนุญาตคัดแท้คัดสวยก่อนแล้วกัน นะครับแต่ถ้าพระพี่แท้นะครับผมจะทิ้งท้ายไว้ว่าแท้ครับ นะครับนี่นะพี่ดูนะ พี่ดูนะเห็นไหมมันจะมีสีแดงอยู่ นะครับเนี่ยคือดำปีเลยนะครับแต่ถ้าดำเป็นถ่านเนี่ยพี่ๆนะครับระวังเลยนะครับนี่ พี่เห็นไหมครับนี่ ผิวเดิมๆของเขาเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยองค์เนี้ยแทบไม่โดนดินเลยเนี่ยองค์เนี้ยนะครับ แทบไม่โดนดินเลยนะครับ ใครอยากได้พระแท้นะครับ พี่มันขึ้นอยู่ว่าพี่ไว้ใจใครนะครับว่าอยากจะซื้อที่ใครนะครับ เช่าได้เลยนะพี่นะใครๆก็บอกว่าของเขาแท้นะครับ แต่ผมนะครับผมคืออ้ำท่าตะโกนะครับผมยังอยู่ตรงนี้อีกนานนะครับผมบอกพี่ๆเลยนะครับอ่ะ ผมอยากเน้นย้ำเรื่องคราบออกไซด์มากๆเลยนะครับอยากให้เน้นย้ำเลยว่าโซนเนี้ยถ้าเป็นไปได้ถ้าพี่มีนะครับโซนเนี้ยจะแพงนะครับ โซนเนี้ยดูเหมือนจะนะครับ ไม่เอี่ยมนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นโซนที่มีเสน่ห์มากๆนะครับผิวจะพุนหรือจะอะไรปล่อยเลยนะพี่นะขอให้มีคราบออกไซด์ นะครับที่มัน นะครับแท้ๆไม่ใช่คราบออกไซด์เลียนแบบนี้พี่ดูนะ นี่คือสนิมของโลหะต่างๆนี่พี่เห็นไหม นะครับ เราต้องสามารถดูจดจำพิมพ์ให้ได้ นะครับ นะครับพี่ๆมีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามได้นี่พี่ดูอันนี้นี่เป็นพระโซนผิวที่แก่น้ำทองนะแก่น้ำทองพี่ดูนี่พอส่องลงไป นะครับมันจะมีสีดำๆนะครับส้มๆนะครับทองๆนะครับเหลืองเรื่อๆนะครับมันจะเป็นผสมอะนะครับมองบ่อยๆนะพี่มองบ่อยๆนะครับพระที่ทำผิวก็สีคล้ายๆนี้เหมือนกันนะครับต้องศึกษา นะครับมองบ่อยๆนะครับนี่ หากลุ่มที่ เขานะครับ เน้นแต่พระแท้นะครับลองหาดูนะครับ กลุ่มผมก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับที่กลุ่มครับคนรักพนมรอกนะครับ พระแท้เท่านั้นนะครับจะอนุมัติพระที่ดูง่ายนะครับเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นการซื้อขายนะครับไม่ได้เป็นการเช็คพระ แต่เราจะอนุมัติพระที่ดูง่ายนะครับดูง่ายเลยนะครับถ่ายมาให้สวยนะครับดูง่ายเราจะอนุมัติเลยนะครับเวลาคนที่เข้าไปศึกษาก็จะเห็นแต่พระแท้นะครับจะดูง่ายเลยนะครับจะเห็นแต่พระแท้นะครับ นี่ <coughs> องค์นี้สวยนะครับ <coughs> พระแท้นะพี่นะหลายบาทพี่พระแท้หลักหมื่นพี่ นะครับพระแท้หลักหมื่นครับหลักหมื่นจริงๆครับพระสวยเนี่ยแต่ถ้าถามว่าพระหลักพันมีไหมเนี่ยมีนะครับอย่างเงี้ย นะครับมองแท้ดูง่ายเนี่ยนะครับผมขายอยู่ 7,000 นะครับ แต่ถ้าพี่อยากได้พระสวยๆนะครับก็แพงหน่อยหรือว่า อยากได้พระที่หน้าตาสวยๆเลยเนี่ยแล้ว นะพี่ แล้วจะเอาราคาถูกๆเนี่ยพี่ๆระวังเลยนะพี่นะเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผมก็นะครับศิษย์หลวงพ่อ คล้ายหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อพัดเนี่ย นะครับสายเดียวกันนะพี่นะไม่อยากให้ นะครับ ไปเจอนะครับผมก็ทำคลิปอธิบายหลายอย่างแล้วนะครับอธิบายทำสอนไปหลายอย่างแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะพี่ตัดสินใจกันเองนะครับว่า นะครับเราจะเช่ายังไงนะครับไม่มีใครบังคับเราได้นะครับแต่ถ้าพี่ไปเช่ามาแล้วนะครับพี่ก็ นะครับพี่ก็อย่าไปเช็คกับคนอื่นเลยนะครับถ้าพี่ตั้งใจจะจ่ายตังค์ให้เขาแล้วอะนะครับพี่อย่าไปเช็คกับคนอื่นเลยนะครับมันนะครับทำให้คนเขาทะเลาะกันเปล่าๆนะครับ ถ้าเราไม่ไว้ใจเราไม่ต้องไปซื้อแต่แรกเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อแต่แรกเลยนะครับเงินเราเป็นเงินแท้นะพี่นะ พี่ดูนะ เนี่ยหาให้เจอนะครับหาให้เจอนะครับ เนี่ย นะครับอย่างองค์เนี้ยนะครับคราบออกไซด์อย่างเงี้ย นะครับเดิมๆอย่างเงี้ยหาแทบไม่เจอแล้วพี่นะครับ หาแทบไม่เจอแล้วนะครับคนที่เขามี เขาก็จะเก็บไว้นะครับบางทีคนที่เขามีคราบออกไซด์คราบดินเนี่ย นะครับเดี๋ยวเขาก็ไปล้างนะครับบางคนก็ไปล้างไม่เก็บไว้ นะครับนี่ดินต้องเป็นดินแบบนี้นะครับต้องมี นะครับเม็ดขาวเม็ดแดงนะครับดินต้องเป็นแบบนี้นะครับ พี่ๆนะครับ อย่าหลอกตัวเองนะครับว่าดินมีแบบไหนบ้างนะครับ นะครับ นะครับสำหรับคนที่ขายไปนะครับถ้ามันผิดพลาดนะครับก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับว่ามันใช่ไม่ใช่นะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมรับผิดชอบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับขอให้ พระเนี่ยผมรับประกันแท้จากกรุนะครับผมรับประกันแท้จากกรุนะครับบอกไว้ก่อนนะครับรับประกันแท้จากกรุ นะครับ เพราะว่าตอนนี้พระสมาคมเขายังไม่ได้ยอมรับนะพี่เนาะนะครับผมขออนุญาตรับประกันแท้จากกรุไว้ก่อนนะครับจากวัดแน่นอน นะครับคือออกจากกรุมันเป็นแบบนี้ผมเห็นแบบนี้ผมจะพูดแบบนี้อะไรประมาณนี้ครับ นี่พี่ดูนะ นี่จะเป็นโซนที่มีคราบกรุที่แห้งๆนะ เนี่ยอยู่ด้านล่างสุดเลยเนี่ยโซนเนี้ยจะเป็นคราบกรุเหนียวๆนะดินแบบ เกล็ดๆอย่างเงี้ยนะครับนี่เห็นไหมดินก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน นะครับดินพวกนี้จะมาโดนตอนที่นะครับอยู่ปากกุ นะครับหรือว่าไปรวมกันในกระสอบนะครับดินก็ไปโดนพี่นี่พี่ดูอันนี้รอยนี่ รอยร่อนออกไปนะดินน่าจะหลุดออกไปนะครับทำให้ ผิวตรงนี้นะครับได้เห็นชัดเจนเลยนะครับ ไม่มีอะไรพี่วันนี้เอามาให้ชมนะครับเอามาให้ชม นะครับกับพระเนี่ยสวยๆ นะครับ พระแท้ต้องหาให้เจอนะครับยุคนี้เนี่ยครับยุคนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปจะแพงพี่ เดี๋ยวพอทุกอย่างชัดเจนเนี่ยไอพระราคาหลักหมื่นเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับส่วนหลักพันเนี่ยนะครับมันก็ไม่มี นะครับ ถามว่าถ้าใครมีแบบที่ผมพูดเนี่ยนะครับถ้าว่าพระมันถูกเนี่ย พระมันถูกเห็นขายกัน 3,000 เนี่ยนะครับถ้าพี่มีแบบนี้นะครับ 3,000 มาผมรับไม่อั้นเลย นะครับถ้ามันมี 3,000 จริงๆอ่ะนะครับทักหาผมเลย นะครับถ้าเป็นผิวแบบนี้นะครับผิวแบบเดิมๆนะครับถ้าผมมองแล้วผมชอบนะครับผมรับเช่าไม่อั้นเลยนะครับถ้ามี 3,000 นะ แต่ส่วนมากแบบนี้ไม่มีหรอกพี่นะครับจะมาขายผมบางคนขาย 20,000 นะครับขาย 10,000 นะครับ <coughs> นะครับ มันไปต่อไม่ได้นะครับสำหรับคนมีพระแท้มาครับเขาจะขายผมแพงตลอดเลยนะครับส่วนคนมีพระเก๊เนี่ย คือพระก้ำกึ่งเนี่ยนะครับพระก้ำกึ่งจะเก๊หรือจะแท้ผมก็ไม่รู้นะครับเขาก็จะขายอย่างเดียวหรือว่าพระไม่สวยเนี่ย นะครับเขาก็เริ่มตะหงิดใจเขาแล้วนะครับเขาก็จะส่งมาขายเราอย่างเดียวนะครับไอเราจะซื้อไหมเนี่ย นะ ไอเราก็คงไม่ซื้อหรอกพี่นะครับผมดูพระพนมรอกเป็นผมบอกเลยว่า นะครับ ผมเห็นตั้งแต่วันแรกแล้วผมศึกษาตลอดผมต้องเป็นคนหนึ่งที่ผมต้องเดินซื้อพระผมประกาศรับซื้อพระตั้งแต่วันแรกๆนะครับผมทำการซื้อขายเนี่ย ตั้งแต่วันแรกเลยคือวันที่4นะครับกูแตกวันที่3นะครับพอวันที่4ผมเริ่มซื้อขาย และผมพอวันที่5เนี่ยพระมันเริ่ม เขาให้คนละ3องค์แล้วมันหมดใช่ไหมครับ <coughs> พอมันหมด พอหมดก็เริ่มหากันนะครับเริ่มหากัน เริ่มหาแลกเล่นซื้อขายผมก็เลยประกาศรับซื้อชาวบ้านนะครับผมจะเห็นพระหมดแหละเห็นพระเยอะมากนะครับพระทั้งตัวเองและพระคนอื่นนะครับผมได้ส่องของคนอื่นผมก็ส่องนะครับ พระผ่านตาผมเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะหลายพันองค์นะครับแต่สำหรับที่ผ่านมือผมอะนะครับผมคาดว่าน่าจะประมาณ 1,000 ถึง 2,000 องค์นะครับที่ผมซื้อขายนะแต่ถ้าเอาจริงๆเลยเนี่ย นะครับ ที่ผมเห็นนะผมว่าผมเห็นเยอะมากเพราะว่าผมก็ดูพระคนอื่นด้วยอะนะครับพี่นึกออกใช่ไหม นะครับว่าพระของคนอื่นก็ผมก็เห็นซื้อมั่งไม่ซื้อมั่งนะครับส่อง ว่าความเป็นมาพระมันเป็นยังไงนะครับพระอันไหนแปลกปลอมเข้ามานะครับหรือว่าผิวพรรณนะครับ อะไรที่มันแปลกๆนะครับเราก็ ไม่เข้าไปยุ่งแค่นั้นเองนะครับ นะครับ ก็ บอกพี่ๆไว้แล้วกันนะครับว่าพระแท้มันเป็นยังไงนะครับพระแท้มันเป็นลักษณะประมาณนี้พี่ๆนะครับ ส่วน แท้แบบไหนของใครนะครับ จะมีแนวทางของตัวเองแต่พี่ไปย้อนดูของผมได้เลยนะครับผมจะเป็นพระเดิมแบบไหนพระผมก็เดิมแบบนั้นนะครับ พระเดิมแบบไหนก็จะเป็นเดิมแบบนั้นใครที่ซื้อผมไปในราคาถูกๆนะครับอยากจะ มาแบ่งปันนะครับใครว่าพระราคาลงนะครับใครว่าพระราคาถูกพระโซนนี้ราคาถูกนะครับถ้าเป็นแบบที่ผมบอกแบบที่ผมแนะนำไปนะครับคาบแบบนี้ ทรงแบบนี้นะครับ พิมพ์แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ A พิมพ์ B นะครับ ตะไบแบบนี้อย่างที่ผมพูดนะครับเอามาขายผมรับซื้อเรื่อยๆนะครับไม่อั้นนะครับแต่ถ้าพระจะหน้าเบี้ยวมาอะไรเงี้ยผมไม่ได้เอานะบอกก่อนนะครับขอให้ พระที่พอจะ ไปได้นะครับผมรับเช่าเลยนะครับส่วนถ้า พระเก๊เนี่ยคือเราไม่ได้รับเช่าอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้รับเช่าอยู่แล้วแต่ส่วนพระแท้เนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะไหนก็เดี๋ยวต้องว่ากันไปนะครับขอให้ พี่เป็นพระแท้นะครับผมรับเช่า นะครับผมขอบคุณครับวันนี้ก็มาพูดประมาณนี้นะครับ ก็ทุกอย่างรู้พูดไปนะครับเป็นความสัตย์จริงทั้งหมดนะครับต่อหน้าหลวงพ่อเลยนะครับ อยากให้พี่ๆตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับซื้อที่ไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าเมตตาในตัวผมนะครับเชื่อในตัวผมค่อยมาเช่าผมนะครับถ้ายังไม่เชื่อผมยังไม่ต้องมาเช่าผมนะครับเอาให้พี่ๆเนี่ยเชื่อผมก่อน นะครับส่วนใครจะมีแนวทางของใครยังไงไม่รู้นะครับแต่แนวทางของอ้ำพระมายังไงมันเป็นอย่างนั้นผมก็จะพูดตามที่ผม รู้นะครับและผมเห็นมาเป็นไงนะครับ ขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่เชื่อผมนะครับแล้วก็เมตตาในตัวผม นะครับขอบคุณครับ